สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาปวดหัว ตาบวมนะคะ สงสัยเป็นภูมิแพ้หรือไม่ก็เป็นหวัดละค่ะทุกคน เหมือนเดิมละค่ะ อาหารเช้าให้ลูกสาว เหมือนเดิมนะคะ เขาก็ชอบกินแต่ขนมปังนะคะ เราก็ทำแต่ขนมปังนะคะ แล้วก็มีเบคอนนะคะออนเอาเบคอนเข้าไปใน air fryer นะคะ ก็จะใส่ตัวใส่ผงนี้ด้วยนะคะ แซลมอนนะคะ cinnamon นะคะ นี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเหลือแต่เบคอนนะคะออนอบไอเบคอนใน air fry นะคะอบไอเบคอนใน air fry นะคะ เดี๋ยวก็เอาผลไม้นะคะ เดี๋ยวเอาผลไม้ให้ลูก ก็สตรอเบอรี่ให้น้องนะคะ สองลูกก็พอนะคะ อากาศเย็นมากนะคะทุกคน อากาศเย็นจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานหิมะก็ตกแต่ตกน้อยนึงนะคะ ไม่ตกเยอะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่คนทานนะคะ ส่วนคุณแม่ก็เดี๋ยวจะชงกาแฟนะคะทุกคน โอเคนะคะ เบคอนก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อาหารเช้าลูกสาวก็แค่นี้นะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เขามีการไปซ้อมไอ้ร้องเพลงคอนเสิร์ตเหมือนเดิมเหมือนเมื่อคืนนะคะ แล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ขับรถไปประมาณ 40 นาทีนะคะทุกคน แต่น้องไปกับโรงเรียนค่ะ ไปกับโรงเรียน กาแฟนะคะ หนึ่งห่อนะคะ หนึ่งซอง ใส่หนึ่งซอง แต่ออนก็จะไม่ใส่น้ำเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วใส่น้ำเยอะนะคะ แล้วก็ มันใส่น้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็นมข้นนะคะ ประมาณนี้ โอเค น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน ประมาณนี้แหละค่ะ พรุ่งนี้ไม่แน่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันหนาวมากตอนกลางคืนแล้วก็หิมะตกนะคะ พรุ่งนี้ก็อาจจะหยุดงานนะคะ โรงเรียนหยุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหิมะตกหนักหนาวแล้วก็น้ำแข็งเกาะตามพื้นผิว โรงเรียนก็จะประกาศหยุดนะคะ คุณแม่ก็ไม่ต้องไปทำงาน ส่วนลูกก็ไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะ ปวด แต่ว่าบอกตรงๆว่าตอนนี้ปวดหัวมากค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าปวดหัวไมเกรนหรือว่าปวดหัวไอ้เป็นหวัด allergy นะคะทุกคน
They look nice.
Yeah. Okay, let's go eat, go eat, go eat. โอเคนะคะ ออนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เช้านี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บายค่ะ สวัสดีค่ะ